โยโย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็วันที่ 21 สิงหานั่นเองนะเพื่อน GTA V Online ก็ได้มีการอัปเดตนั่นเองนะครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Legacy แล้วก็ Enhance นั่นเองนะเพื่อนนะ4โมงเย็นเป็นต้นไป เดี๋ยวมาดูนะเพื่อนๆว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนั่นเองนะเพื่อนอย่างแรกเลยถ้าเพื่อนๆเข้าเกมนะครับผมตั้งแต่วันนี้วันที่ 21 จนถึงวันที่ 17 กันยายนนั่นเองนะเพื่อนๆก็จะได้รับเงินไปเลย 1 ล้านนั่นเองนะครับเขาจะให้ทุกคนทั้งเซิร์ฟเลยนั่นเองนะเพื่อนนะคือได้เงินเลย 1 ล้านสำหรับคนที่มี GTA Plus เนี่ยก็จะได้เงินไปเลย 2 ล้านนะครับผม แต่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆล็อกอินเข้าเกมเนี่ยเงินจะเข้าเกมตัวเราเนี่ยภายใน 72 ชั่วโมงนั่นเองนะครับประมาณ 3 วันนะเพื่อนนะอาจจะไม่ได้เข้าตัวเราเลย แต่เรารอประมาณสัก 3 วันนะครับผมก็จะเข้าตัวเรานั่นเองนะฮะมีผลจนถึงวันที่ 17 นะเพื่อนนะโอเคไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารถข้างหลังผมมีอะไรกันบ้างนั่นเองนะเพื่อนอย่างแรกก็คือเจ้า Castigator นั่นเองนะเพื่อนโอ้โหลายโคตรสวยเลยนะครับ แม่งเอาล้อมาตัดด้วยนะนี่ก็ไม่ใช่รถใหม่อะไรนะเพื่อนแต่ว่าเป็นรถที่น่าสนใจอีกหนึ่งคันละกันนะเพื่อนนะเป็นรถที่ขับดีมากนะครับแต่ว่าไม่สามารถอัพเฮาได้นั่นเองนะครับคันต่อมานั้นเพื่อนคือเจ้าเนลบีนั่นเองนะครับก็ไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับแต่ว่าก็เอามาโชว์นะเพื่อนเป็นรถที่สามารถอัพเฮาได้นะครับแล้วก็ขับได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างแรงนั่นเองนะฮะโอเคมาดูนะครับในเว็บไซต์ว่าวันนี้มีอะไรลดราคากันบ้างนั่นเองนะ หน้าแรกไม่มีเลยนะครับผม2ประตูก็มีเจ้า Pipistrello นะครับจาก2.9 ล้านเหลือ 2 ล้านนั่นเองนะแล้วก็ต่อมาคือเจ้า Grotti Turismo Omaggio นะครับลดราคาจาก2.8 ล้านเหลือ1.7 ล้านนะครับลดค่อนข้างเยอะเลยนะเป็นเฟอร์รี่ที่น่าสนใจมากๆนะครับคันต่อมาคือเจ้า Panther นะครับลดราคาจาก2.1 ล้านเหลือ1.3 ล้านนั่นเองนะครับโทโร่ XO ก็ยังแจกฟรีเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่มี GTA Plus นะครับแล้วก็มีเจ้า Ignis นะครับอันนี้เป็น Ignis ตัวธรรมดานะครับผมจาก2.7 ล้านเหลือ1.6 ล้านนะครับคันนี้ไม่สามารถอัพเฮาได้นะครับไม่เหมือนกับตัวติดปืนนั่นเองนะฮะ แล้วก็มีเจ้าอันนิด S80 Double R นะครับจาก2.5 ล้านเหลือ1.5 ล้านนะครับก็รถค่อนข้างโอเคนะแล้วก็เป็นรถที่โอเคเลยนะในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นรถที่โอเคอยู่นะครับ โอ้โหหมดแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูที่4ประตูซิ4ประตู โห4ประตูไม่มีอะไรลดราคาเลยครับ มอไซค์นะครับมอไซค์มีเจ้านากาซากิชิโนบินะครับลดราคา2.4 ล้านเหลือ1.4 ล้านนะครับ เว้ยค่อนข้างแจ่มเลยนะเป็นมอไซค์ที่ขับค่อนข้างโอเคเลยนะครับ อาร์เซเทิร์นนั้นเพื่อนก็ดิฟวอลตอน L35 นั้นเพื่อนแจกฟรีเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับใครที่ไม่ได้เล่นนั้นเพื่อนนะก็อาจจะอดไปเลยนะครับใครที่เข้ามาเล่นในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์ที่แล้วก็อย่าลืมมากดรับฟรีกันด้วยนะครับมันแจกฟรีแค่2สัปดาห์นี้เท่านั้นเองนะเพื่อนนะ โอ้โหมีเจ้า BF ขับนั่นเองนะเพื่อนเป็นรถที่เจ๋งที่สุดในคลาสของ Compact แล้วนะครับลดราคาจาก1.2 ล้านเหลือ890,000นะครับ โอ้โหหมดแล้วนะครับโอ้หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไป4ประตูดีกว่าครับ โอ้โหสี่ประตูขาวโพลนครับไม่มีอะไรลดราคาเลยนะเรามาดูที่ออฟโรดนะครับออฟโรดก็ไม่ลดราคาเลยนะครับอา Luxury ครับไม่ลดราคาเลยแล้วก็มอเตอร์ไซค์ ก็ไม่ลดราคานะครับแล้วก็ Special Go Car ก็ไม่ลดราคานะครับมาดูที่ร้าน Warstock กันดีกว่าครับ Warstock นะเพื่อนๆมีเจ้า B11 Stick Force นั่นเองนะเพื่อนลดราคา3ล้าน8เหลือ2ล้าน6นะครับแล้วก็มีเจ้า Acura นะเพื่อนๆจาก3ล้าน3เหลือ2ล้าน3นะครับ แล้วก็มีเจ้า RD นะครับจาก1ล้าน1เหลือ8แสนนะครับ โอ้โหหมดแล้วนะเพื่อนโอ้โหหมดแล้วนะครับมาได้มาเดี๋ยวเราไปดูร้านเบนนี่ดีกว่าครับ โอ้มีเจ้าสเปกเตอร์นะเพื่อนนะลดราคาจาก599,000นะครับเหลือ419,000นั่นเองนะ ร้านเบนนี่ก็มีสักคันหนึ่งนะประมาณคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะ โอ้โหไม่ลดราคาสักอย่างนะครับ มันจะหมดแล้วนะพวกเรือยอชต์ไม่ลดราคานะเรือธรรมดาก็ไม่ลดราคานะครับ หมดแล้วหมดแล้ว ไอ้หน้าวอลอะไรพวกนี้ก็ไม่น่าลดนะแม่งไม่ลดมานานก็ไม่แม่งก็ยังไม่ลดดีอยู่เดิมนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูที่ธุรกิจกันดีกว่าครับ เริ่มจาก clubhouse เพิ่มไม่ลดราคานะครับแล้วก็บังเกอร์ เพิ่มไม่ลดราคานะครับ hangar ลดไหมเพิ่มไม่ลดราคานะครับ facility ไม่ลดราคานะครับ ไนท์คลับไม่ลดราคานะครับ arcade ไม่ลดราคานะฮะ auto shop นะครับลดราคา 50% สำหรับคนที่มี GTA Pass เท่านั้นนะครับแล้วก็ salvage yard นะครับ ไม่ลดราคานะครับแล้วก็บอฟฟิศนะครับไม่ลดราคานะครับแมคเคซี่ hangar ไม่ลดราคานั้นเพื่อนแล้วก็ Garment Factory ไม่ได้ลดราคานะครับ Car Wash Helicopter Tour ไม่ได้ลดราคานะครับแต่ในรอบนี้เป็น Smoke on the Water นั่นเองนั้นเพื่อนนะหรือ Weed Shop นั่นเองนั้นเพื่อนลดราคานั้นเพื่อนสำหรับ Weed Shop นะครับ 30% นั่นเองนั้นเพื่อนนะก็อย่าลืมมาซื้อกันได้นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีธุรกิจล้างรถก่อนนั่นเองนะไม่งั้นก็จะไม่เห็นอีก2ธุรกิจนั่นเองนะครับ โอเคในเว็บไซต์ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนพวกเพนท์เฮาส์อะไรเงี้ยมันไม่ได้ลดราคาเลยนะเพื่อนไอพวกนั้นไม่ลดราคาเลยยงระยอไม่ลดราคาทั้งหมดนะครับมาดูนะเพื่อนนะว่าวันนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างนั่นเองนะเพื่อนอย่างแรกเลยคือทำภารกิจพี่เมงซีเมียนนะครับผมเป็น Deluxe Ripple Work ของพี่เมงเนี่ยให้สำเร็จทั้งหมดเลยนะครับผมได้เงินไปเลย 500,000 นะครับแต่ว่าเงินจะเข้าเกมภายใน72 ชั่วโมงนั่นเองนั้นเพื่อนนะก็ได้เหมือนเป็นเงินแถมไป 500,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็โบนัสเงินคูณในสัปดาห์นี้นั่นเองนะเพื่อนอย่างแรกก็คือคูณ 3 พี่เมงซีเมน Export Request นะครับเป็นการขโมยรถตามแบบว่าที่พี่เหม่งเขา request มาว่าอยากให้ขโมยคันไหนบ้างนะครับ แล้วก็เอาไปส่งที่ท่าเรือนะก็จะคูณ 3นั่นเองแต่จริงๆก็ได้เยอะไหมจริงๆก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะเพื่อนก็เฉยๆนะครับแล้วก็คูณ 2 พี่เหม่งซีเมน Contract Mission นั่นเองนั้นเพื่อนนะก็คือคูณ 2 เลยนะครับคูณ 2สำหรับทุกคนนะครับแล้วก็คูณ 4 เฉพาะคนที่มี GTA Pass นั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตอนแล้วก็ถ้าหมดสัปดาห์นี้ไปอะเพื่อนๆคือมันจะคูณ 2 ทั้งเดือนอยู่เหมือนเดิมนะครับมันจะคูณ 2 จนกว่า GTA Pass จะหมดเลยนั่นเองนั้นเพื่อนนะถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมแนะนำให้ทำในสัปดาห์นี้นั่นเองนั้นเพื่อนเพราะว่ามันได้เลเวลค่อนข้างเยอะนะครับและพี่เหม่งซีเมียนเป็นภารกิจที่ค่อนข้างสนุกนะผมพูดเลยนะครับค่อนข้างดีเลยนั่นเองนะผมว่าดีกว่ามาตาโซ่อีกนะมาตาโซ่เนี่ยแม่งคูณ3นะอันนี้แม่งเล่นคูณ4เลยนะสำหรับคนที่มี GTA Pass อ่ะแล้วก็จะมีคูณ2 Sumo Remix นั่นเองนะเพื่อนเป็นการแบบว่าเอารถมาดันๆกันกับเพื่อนๆนะครับก็เป็น Job อีกหนึ่งอันที่ค่อนข้างสนุกนั่นเองนะฮะแล้วก็คูณ2 Community Race Series นั่นเองนะเพื่อนนะถ้าใครไม่มีเพื่อนก็น่าจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะครับผมมันต้องใช้อาศัยเพื่อนมากๆนั่นเองนะต่อมาคือ Weekly Challenge หรือว่า Challenge ประจำสัปดาห์นั่นเองนะเพื่อนนะทำภารกิจ Premium Deluxe Repo Work นั่นเองนะเพื่อนให้สำเร็จสัก3ภารกิจนะครับรับไปเลยเพิ่มอีก 100,000 ดอลลาร์นะครับอันนี้น่าจะได้เลยนั่นเองนะเพื่อนหลังจากเราทำ3ครั้งนั่นเองนะครับท่านเพื่อนอยากรู้นะครับว่าวิธีการเข้า Repo Work เนี่ยมาทำยังไงนะครับเพื่อนนะผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสามารถกลับไปดูได้นะหรือไม่ก็เนี่ยเพื่อนๆกดตัว ESC หรือตัว P มานะครับผมเลือกที่ออนไลน์เลือก Job เลือก Pay Job นะครับเลือก Rockstar Created นะครับเลือกลงมาคำว่า Mission นั่นเองนะครับแล้วก็หาตัว R ด้านหน้าก็ได้นะครับหรือว่าภารกิจไหนก็ตามที่เขามีการคูณ2แบบรอบนอกอย่างเงี้ยก็คือใช่นะเพื่อนแต่ของผมมันมี GD Pass มันก็เลยคูณ4นะครับก็เป็นภารกิจเล็กๆน้อยๆของพี่เหม่งนะเพื่อนนะมันจะกระจัดกระจายกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากเล่น Repo Work อย่างที่ผมแนะนำเนี่ย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับนี่ครับผมจะเป็น Repo Work จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนนี่ Repo Work จะเป็นภารกิจแบบนี้นะเพื่อนนะคือมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างสนุกนะแล้วก็เล่นได้ตั้งแต่เลเวล1เลยนะครับใช้คนตั้งแต่1ถึง4คนถ้ายิ่งเราใช้คนเยอะนะครับรถที่เราต้องขโมยก็จะเยอะขึ้นนะครับค่อนข้างจะสนุกนะครับผมพูดเลยไม่ยากมากนะครับแต่ค่อนข้างมันแล้วก็ภารกิจส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับการขโมยรถหรือจัดการรถอะไรอย่างนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างสนุกเลยนะมีหลายอันมากๆนะครับลองไปเล่นกันดูนะครับโอเคครับผมน่าจะประมาณนี้นะเพื่อนนะสำหรับการคูณนะครับผมในสัปดาห์นี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาหรือว่าอะไรมากมายนะเพื่อนหลักๆเลยก็เหมือนกับที่ผม spoil ไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผมว่ามันจะคูณนั่นเองนะพี่เหม่งนะมันจะคูณ4นะครับอย่างที่ผมเคยแนะนำไปเพราะว่ามันตั้งคูณ2มาให้นะแสดงว่ามันต้องการคูณ4นะครับถ้ามีการคูณ2เพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะ ก็ค่อนข้างดีนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับเอาพูดตรงๆนะไม่ได้แย่เพราะว่าคนที่มี GT Pass แม่งแบบยังมี Auto Shop คูณ2ทั้งเดือนอ่ะโอ้โหแม่งคูณ2ยันวันที่10กันยาครับคือแบบยาวๆอ่ะผมก็นั่งปั๊มเวล Auto Shop ยาวๆอ่ะนะครับน่าจะนั่งปั๊มเงินด้วยปั๊มเวลด้วยก็สบายเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะหนีไปเล่นพี่เหม่งสักแป๊บหนึ่งด้วยนะเพราะว่าพี่เหม่งมันคูณแค่สัปดาห์เดียวไง คูณ4แค่สัปดาห์เดียวก็อาจจะเล่นพี่เหม่งด้วยนะครับโอเคพูดไปพูดมาเราก็มาถึงร้านพี่เหม่งกันแล้วนั่นเองนะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านพี่เหม่งดีกว่าครับพี่เหม่งก็เอาเจ้าชิโนบินะเพื่อนๆเอามาโชว์นะครับผมดูดิแล้วแม่งแต่งแบบนินจาพันเลยนะเพื่อนนะแม่งโคตรสวยเลยนะครับโอ้โหโคตรแจ่มนะเพื่อนนะคันนี้นะครับใครอยากลองขับก่อนก็สามารถมาลองขับได้นะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับค่อนข้างดี1คันขับง่ายนะครับมือใหม่ก็น่าจะชอบกันเหมือนกันนะแล้วก็คันต่อมานะเพื่อนๆคือเจ้า Ocelot Locus นั่นเองนะเพื่อนนะนี่ค่อนข้างสวยงามนะครับเป็นรถที่เคยแลนะครับผมแต่ปัจจุบันเอากลับมาขายแล้วนั่นเองครับคันต่อมานะเพื่อนๆคือเจ้า Turismo Omaggio นั่นเองนะเพื่อนนะเป็นรถที่ลดราคาในสัปดาห์นี้นะครับก็ไม่ใช่รถใหม่อะไรนะครับผมมาตั้งแต่ DLC The Chop Shop แล้วนะครับคันต่อมาคือเจ้า S80 RR นั่นเองนะครับก็คือเน้นเอามาโชว์เพื่อนๆหลักๆเลยนะพี่เหม่งก็เน้นเอามาโชว์นะเอาลดราคาแบบรถที่มันลดราคาในแบบว่าในสัปดาห์นี้เอามาโชว์เฉยๆนะครับไม่ใช่รถใหม่ไม่ใช่รถแรอะไรเลยนะเพื่อนคันนี้ก็คือเจ้าอีกนั่นเองนะครับใครอยากลองมาขับทั้ง5คันนะครับก็มาที่ร้านพี่เหม่งได้เลยนะครับก็แต่ละคันเนี่ยเป็นรถที่แบบค่อนข้างดีเลยนะขับค่อนข้างดีมากๆเลยโอเคครับผมตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ใน LS ไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะเพื่อนนะมาดูรถคันซ้ายนะครับก็คือเจ้า BF Raptor นั่นเองนะครับเป็นรถที่ แปลกๆหน่อยนะครับผมล้อหน้าจะมี 2 อันแล้วก็ล้อหลังอันเดียวนั่นเองนะครับขับค่อนข้างซิ่งนะครับขับมันนะขับเล่นๆได้นะครับอย่าเอาไปทำภารกิจก็พอนะครับตายอย่างเดียวนะครับ <laughs> คันต่อมานั้นเพื่อนก็คือเจ้าโอ้โหโคตรเท่นะเพื่อนนะเป็นเจ้า Jester ตัวธรรมดานะครับผมใครที่อยากได้นะเพื่อนแบบว่าก่อนหน้านี้มันเอาตัวมีลายมาขายนะตอนนี้มันเป็นตัวแบบ clean แล้วใครอยากได้ก็รีบมาซื้อกันได้นะเพื่อนนะเป็นรถ rare เหมือนกันนะครับคันต่อมานั้นเพื่อนคือเจ้า Cosmocentric Cabrio นั่นเองนะครับเป็นรถอีกหนึ่งคันที่เปิดประทุนได้นะครับแต่ว่าเป็นหลังคาแข็งนะเพราะร่างแจ่มแมวนะครับสวยงามมากเป็นอีกหนึ่งคันที่ผมค่อนข้างชอบเลยนะคันนี้นะสวยมากสวยมากนะครับ โอเครถรางวัลในสัปดาห์นี้นั้นเพื่อนก็คือเจ้าอุ้ยอันนี้คือ Impera SZ นั่นเองนะเพื่อนนะท่านเพื่อนอยากได้นะครับเพื่อนๆต้องเล่นให้ได้ top 3 Alchemy Series Race 2วันนะครับก็คือเล่นอะไรก็ได้ของ LS นะเพื่อนนะให้ติด top 3นะครับผมแค่2วันนะครับเพื่อนๆรับไปเลยสำหรับเจ้า Impera SZ นะครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะเพื่อนนะรถที่เอามา test ของเฮาในรอบนี้ก็คือเจ้า Euro X 32นั่นเองนะครับก็เป็นรถที่ไม่ค่อยจะโดดเด่นสักเท่าไหร่นะถ้าเทียบในคลาสของเขาในคูเป้นะครับหรือว่าในเฮาเนี่ยคนก็พูดถึงคันนี้น้อยมากๆเลยนะเพื่อนนะเพราะมันไม่ค่อยจะโดดเด่นเลยนะครับผม ราคาก็3ล้านนะครับค่อนข้างแพงนะพูดตรงนะแพงมาก3ล้านเทียบกับคุณภาพที่เราจะได้จากเขานี่น่าจะ ออกไปเวไม่คุ้มหรือเปล่าเนี่ย ออกไปเวไม่คุ้มหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แม่งแบบว่ารถคูเป้เพื่อนๆคือมันก็ไม่ได้ขับดีมากอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาที่ซาบิดาไปที่เรียบร้อยนะครับผมซาบิดาในรอบนี้ก็จะมี top มี standard แล้วก็มี low นั่นเองนะครับเริ่มจาก top นั่นเองนั้นเพื่อนนะก็เป็นเจ้า 10F นะครับเพื่อนๆต้องไปเล่น The Podium Robbery นั่นเองนะครับเป็น top สำหรับวันนี้นั่นเองนะครับต่อมาคือเจ้า Stinger GT นั่นเองครับเป็น standard สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆต้องไปเล่น The Dungeon Robbery นั่นเองนะครับต่อมาคือเจ้า Karin Bolt นั่นเองนะครับเป็น low สำหรับวันนี้นะเพื่อนเพื่อนๆต้องไปเล่น The Mac Tony Robbery นั่นเองนะฮะก็ทั้ง3คันไม่สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับก็น่าเสียดายอีกแล้วนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้มาที่กันแวนไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะเพื่อนกันแวนในสัปดาห์นี้ก็มี Battle Rifle นะครับเอาเข้ามาขายนั่นเองนะครับแล้วก็ลดราคา 30% นะครับสำหรับคนที่มี GD Plus นะครับแล้วก็ปืนต่อมานะเพื่อนคือเจ้าเลียวกันนะครับก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่มีนั่นเองนั่นเพื่อนเพราะว่ามือใหม่เนี่ยผมบอกเลยว่ามันใช้ทดแทนสไนระเบิดได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็เล่นค่อนข้างง่ายนะฮะปืนต่อมานั้นเพื่อนคือเจ้า Tactical SMG นั่นเองนั้นเพื่อนนะเป็น SMG ที่หลายๆคนอยากได้นะครับก็รีบมาแวะซื้อกันได้นะครับก็มีกระสุนค่อนข้างเยอะนั่นเองแถมลดราคา 40% สำหรับสัปดาห์นี้ด้วยนั่นเองนั้นเพื่อนนะต่อมาคือ Double Barrel Shotgun นะครับผมแล้วก็ pump shotgun นะแล้วก็สนับมือนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับในสัปดาห์นี้ก็น่าสนใจสุดก็น่าจะเป็น Railgun กับ Tactical SMG นะครับก็น่าเจ็บแมวนะครับทั้งสองปืนเลยนั่นเพื่อนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้การแวนสัปดาห์นี้ก็อยู่แถวบ้านพี่เชเวอร์เลยนะครับมาค่อนข้างไกลอยู่นะเพื่อนๆต้องมาไกลมากนะครับอยู่ค่อนข้างไกลเลยโอเค ในสัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้เพื่อนถามว่าเกลือไหมมันก็ไม่ได้เกลือมากพูดตรงๆนะครับมันไม่ได้เกลือขนาดนั้นในสัปดาห์นี้ถือสำหรับผมนะถือว่าแจ่มอยู่นะครับผมยังถือว่าแจ่มอยู่นะเพราะว่า Ripple Work ของพี่เมงเลยคูณนะครับแจ่มเลยผมบอกเลยแจ่มแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้การสำหรับวันนี้นะเพื่อนนะใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย